แดดดีแบบนี้ต้องใช้แดดให้เป็นประโยชน์ซะแล้ว แดดดีแบบนี้ มันต้องจัด เมนูนี้ หมูแดดเดียว ไปซื้อหมูมาแล้วเมื่อกี้ จัดไป โอเค อันนี้ก็เป็นหมูที่ไปซื้อมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เป็นสันคอนะ เป็นเนื้อสันคอ ทีนี้เราก็หั่นเลย ก็จะหั่นเป็นเส้นๆ หมูแดดเดียวนี้เก็บไว้กินได้นานด้วย แล้วก็อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ดี กินกับข้าวเหนียว ก็ยิ่งดี น้ำจิ้มแจ่ว โอ้โห ทุกคนเอ้ย สุดยอดเลย โอเคทุกคนเราก็หั่นเสร็จแล้วนะ เตรียมหมัก ขั้นตอนต่อไปก็คือการหมัก เราเตรียมตัวหมักหมูกัน ก็มีกระเทียม พริกไทย โขลกให้ละเอียดทุกคนเราก็โขลกกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เตรียมนำไปคลุกกับเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้เลย ใส่เครื่องที่เราโขลกลงไปเลยทุกคนก็จะมีน้ำตาล เกลือ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเลยทุกคน ใช้ช้อนอาจจะไม่ถนัดนะ ใช้มือเลยดีกว่าทุกคน แต่ว่าต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี จัดไป โอเคทุกคน เครื่องปรุงที่เหมียวใส่ในใน ทำครั้งนี้ก็คือ กระเทียมพริกไทยเกลือน้ำตาลแค่นี้นะทุกคนที่เหมียวใส่ หมูหมูแดดเดียวของเหมียวใส่แค่นี้ หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วทุกคน หมักเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาไปตากแดดกันไปเลย แชร์แล้วและนี่ก็คือคอนโดของเหมียว เฮ้ยไม่ใช่คอนโดตากหมู <laughs> ตากใส่เรียงใส่นี่ให้เต็มเลยทุกคนแล้วก็ไปตากแดดกัน เป็นไงทุกคนกับการทำหมูแดดเดียวง่ายๆสไตล์เหมียวถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง mb style กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า